สวัสดีพี่น้องสวัสดีบัสสุขุสุคนสมองสุบอนบ่ฟังไทยหรือว่าฟังลาว เอฟ ซี ใจดีทั้งหลายท่านผู้ชมทุกๆท่านมาเนี่ยกับพ่อกับช่องแม่ต้าอีกแล้วพี่น้อง ตอนเที่ยงพี่น้องเอ้ยกำลังเก็บเครื่อง อ่าสิกลับบ้านแล้วพี่น้อง นางมิวกำลังกินข้าวให้มันกินข้าวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันอยากเขา
มอนเฮา
ฮะ
ออกมาเบิดแล้ว
หมอน
บ่แล้ว มึงเอาเงินน้ำลาวได้โอนมา
เด่นนะหน่วยหนึ่งเด่น
เออ
เออ
บ่กูโอนไปเด้อ บ่เจ้าอยู่
นางยังกินข้าวอิ่มแล้ว อืม นางกินข้าวเอาแห้งพี่น้อง
มันยังง่ายหมองจอดรถแล้ว
ดีใจสิได้กลับบ้านเลยพี่น้องเอ้ยเมื่อหาลูกสาว
มีอะไรไม่ได้ฝาก
อืม ไปพอย่างให้บักตาสู้เอาเอาไปใส่กระทุง
ไปเร็วก็เอาดอก
ถ้วยนะเอาไปใส่ถุงเลยที่ครับ สีเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ยกลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้ว กลับเมื่อบ้านหาลูกสาวแล้วพี่น้องเอ้ย
คนคอไป
เมื่อนำกันเด้อพี่น้องเด้อมีมีเว้ยตาเอ้ยเมื่อเด้อ เพื่อนมาซานเฮาเด้อ
เบิดแล้วบอกซอง
พี่ของ
เออมึงกูถามมันจะกากกับท่านเรามือละมากเลย ฝากมันเล่าก็ได้ ทีเดียว
กำลังเตรียมสิเมื่อพี่น้องเอ้ย เตรียมเครื่องนะพี่น้อง
เอารถตะกาก่อนเออเอา
ฮะ ทำนะใช้ใช้ใบหาสิบมามาแม่นี่แม่สิเอาให้ของผม ให้เขาซื้อกินเลย
เอาไปถุง
ใช่
เอาไปมั้ย
ผู้เห็น
แดง
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว น้องเอ้ยแม่ตาก็สิได้กลับเลยพี่น้อง กาสิอันนี้ดีดูต้นเนาะลาหูบ่ทันได้กลับพี่น้องเอ้ยเพราะว่า ขาดเคินหลายพี่น้องแนวอยู่แนวกินหรือว่าเงินคำใช้แม่ตากาสิช่วยเหลือให้เพิ่นเอาเงินไว้ซื้อกินเด้อพี่น้อง ซื้อกับข้าวกับน้ำกินซ้ำได้เมื่อ อืม อืม ไว้ใช้ไว้ซื้อกินเด้ออืม แม่ตาก็ดีใจหลายพี่น้องสิที่ได้ช่วยอันสองครอบครัวเพิ่นนี้เนาะก็ แม่ตาก็มีบ่หลายแต่ว่าอยากช่วยพี่น้องเอ้ย ช่วยเหลือเกื้อกูลกันไปนำ อืม ให้ไว้ให้ซื้อกินซื้ออยากอืม เพราะว่าสิได้กลับแล้ว
ใช้พัดลมแพ้ไป
อืม เอ้าแล้วตั้งไว้หันได้บ่แม่นเราจับไปแล้วบ่ อืมเมื่อก่อนเด้อบัดนี้เด้อ อืมเมื่อก่อน อืมอืมหายไวๆหายไวๆ อืม หายไวๆ หายแล้วก็เมื่อคือการหาลูก อืม เมื่อก่อนเอาเงินมาให้ซื้อกิน อืมอืมซื้อกิน เฮาก็ยังบ่หลายแต่ว่าปันกัน อ่ะ ไปซื้อกินเด้อเมื่อเด้อบัดนี้เด้ออืม เมื่อจังหน่อยก็เมื่อนำกันนั่นแล้ว จังหน่อยก็หายไวๆเด้อยายเด้อเมื่อก่อน เออแม่นงามแล้วบาดนี้บางเมื่อวานนี่เฮ็ดผมหยุ่งตึงยังอยู่ พัดว่าให้ไปอาบน้ำซาหัวตัดออกพัดว่างามเป็นผู้งามบัดเมื่อเขาก็สิลงแต่ว่า เออ เฮาก็อาบน้ำ โซสบู่ อืมแม่น บางแน่พี่น้องนี่สุเพิ่นใส่อันเสื้ออันโตเก่าแม่ต้าซื้อเสื้อคลุมให้ผู้ละโตผ้ากระนุ่งมันก็เย็นแหละนี่เนาะ อ่าผมเฮาก็หวีน้ำให้มันสะอาดสะอ้าง อันยามแพทย์เพิ่นมาดูแลเฮา อืม พี่น้องเมื่อเด้อพี่น้องวันนี้เด้อเมื่อนำกันเด้อพี่น้องแม่ต้าดีใจหลายสิได้เมื่อเด้อพี่น้องบัดนี้ พี่น้องเอ้ยกลับบ้านแล้วพี่น้อง กำลังเดินทาง ขี่รถสองแถวเด้อพี่น้องกลับบ้าน
พ่อออกมาเพื่อนอะไร พ่อออกมา
อันนี้ทางซ้ายของพี่น้อง
พิเศษจะมันอยู่เย็นกินเย็นแบบ อัน ขากระบวมบัดนากระบวมเอาถ้ากระบวมมันเนี่ยยังไงมันเป็นยังไง
เมื่อแล้วพี่น้องเอ้ย จะได้เมื่อหาลูกสาวแล้วพี่น้อง อ่ะ
นี่คือฮ้อนมากโทษพวกกันถ้าบอกก็นำมานี่คือฮ้อนก็ส่งไป ไปอันไปเสียบน้ำบัดเสียบน้ำไปต้มน้ำคอยให้นั่งบัดนี้นะให้อาบ ไปต้มไปต้มพยายามเสียน้ำไปต้มไปเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไปไว้ไปอาบ
โง่ไปเอิ้นนะโง่ไปเอิ้นเอาควันนาง โง่ไปเอิ้นเอาควันนางอยู่อัน
ของพิเศษก็กระติกแขนเดียวเนาะกระติกน้ำร้อนครับโทษที่บ้าน
อยู่โต๊ะ
เป็นสามหน่วยครับกันค่ะ
เมื่อนะพี่น้องเอ้ยเมื่อเฮือนนะพี่น้องวะนี่
อย่าเผาอย่าพอดเดือน
เมื่อนำกันนะพี่น้องเด้อว่าสุขุสุขคนเด้อรีวิวเมื่อนำกันพี่น้องตามสายทาง
แอร์บ่ได้เป็นตา
พี่น้องเอ้ยมาหอดเฮือนเลยพี่น้องเบิ่งแน่นางดีใจว่าสันนะมาเห็นลูก อืม อันนี้รถเพิ่นมาส่ง รถลุงบ่
เศร้าเลยบัดนี้
รถลุงเพิ่นมาส่งหอดเฮือนพี่น้องเอ้ย ใช้จอกไหนนางไปเอาจอกนั่น อืม นางมาหอดเฮือนเลยพี่น้องเอ้ย กำลังลงรถลงแต่รถเดี๋ยวนี้ นางก่อนให้มันได้แห้ง ป้าตัวพี่น้องบ่าวตาเพิ่นมาชมดอกไม้
สบายดีพี่น้อง
สาบไล
มาหลัดมาหลัดอันนั่งนิ้ว
อันอันอันแม่ลูกอ่อน แม่ลูกอ่อน แม่ลูกอ่อน
ว่า
สาบไลเป็นแม่ลูกอ่อนพี่น้องเอ้ยขา
ล้างตาล้างมือล้าง
ล้างมือล้างล้างซะก่อน
ไปคั่วยังก็แห้ง
ล้างแล้วขาเสื้อ
ล้างมือล้างยังมาไหว้ลูก
มือล่างเลย
ล้างตาจะขึ้นมาสู้ลูก
พวกไหนพี่น้อง เต็มเตียงพี่น้องเอ้ย
เขามาหักเฮ้ยผมมาหัก
อ้าวทางนี้ก็มาฮอดทางนี้ก็มาฮอดอีกทางนี้ก็มาหลับอยู่ซะ
แม่สิยิ้มนี่น่ะ
นั่นโอ้ยเจ้าขีดปัดให้น้องยิ้มหวาน
เออจะลืมเอาเครื่องลง
นิด
ป้าเครื่องเอามากูเด้อ
คนน้อยน้อยไปเอาเครื่องน้ำอ่ะ
เครื่องคนเครื่อง
ใจแห้งจะเบื่อเอา
อืมดีใจแห้งจนป้าเครื่องให้ซูเปอร์อีกเลยพี่น้อง
อันที่ว่าน่ะอย่าอย่าไปล้มเด้อเมาโหลดนะ
อ่าคนเครื่องลงแต่โหลดพี่น้อง
ไปได้มื้อนะคะให้บ่ได้ว่า
อืม
เขาบ่ให้ไปเฉยพวกนั่นแหละพวกหมอแหละไปแต่รถชนรถอันลงหมอ
คนเครื่องลงพี่น้องเลยหากนมาฮอด
ที่ว่าจะเอารถลงหมอนไปเลยนะเขาบ่ให้เอาไป
เป็นไงได้เจมิว
ชอบบ้าน
ตามเดือคือสวรรค์
น้องนกเขียน
แล้วมาเพื่อนจำสวรรค์ก็ได้
ลง
เจ้าว่าไปทางผู้หมู่บ้านน่ะตรงมาสู่โอ้ จะเอา
ดีใจแห้งเนาะมีแห้งแล้วหมอบ่มิวหมอว่าเมื่อได้คือสิมีแห้ง
เรามิดพี่น้องเอ้ยข้าก็เห็นหนาเจ็ดมือเจ็ดมือแปดมือฮะก็เห็นหนาเบามิด
อ้าวข้าวเลยข้าวมา
ไปก็มาขอบใจหลายๆอืมอืม
ที่ว่าสิบ่ได้มา
ขอบใจขอบใจพ่อเฒ่า
ที่ว่าสิบ่ได้มาได้มื้อนี้หั่น คิดว่าสิบ่ได้มาโอ้ยถามแล้วถามอีกครับบ่ได้นากูมันกูขับรถ
ถามมึงเอาอีบ่จะไปบ่ใคร
เด้อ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 
แต่ทางทางเรียนบ่นะ
เพิ่นกำลังสิเมื่อพี่น้องเอ้ยรถมาส่งพี่น้องพ่อเฒ่าบ่าวต้าอยู่ทางบ้านลำบะฮูดมาส่งเอ้ยยิ้มออกนะเนาะนางก็ดิ
เริ่มเล่าเลยแก้วก่อนรถมือเขาไปเยี่ยมมือเขาไปยอมตั้งแต่ที่สาม
นางยิ้มออกแล้วพี่น้องเพิ่นมาเห็นลูกเพิ่นอืมไปะขึ้นเทิงไปะอืมทางไหนพี่น้องอันนี้นะบ่จักจักพี่สังจักจักมาชมหยังอารมณ์พี่น้องยืนเห็นลาบซาบนั่งเห็นลาบซาบผู้
มาหลัดยังมาหลัดยันนางมิว
มาหลัดมาหลัดนางมิวมาแต่อันโรงหมอพี่น้องเอ้ย
ชื่อกัน
บ่ได้ซื้อหยัง เฮาว่าย่าบ่ได้มามื้อนี้
ไปซื้ออะไรอยู่สวรรค์ ซื้อเนี่ยมากินเพล มาบ่ เมื่อหวยเก็บ
ไปขึ้นห้อง
คือไผว่าซั่นคิด มันก็คือเจ้านั่นแล้วคิด
มันยิง
อืม
ก็หนาหมอจ้า
อืม
พักแน่
นี่พี่น้อง
หน้าตาก็บ่คือ คือเฮาตั้งแต่ตีน
อืม นอน
คือคือแต่ตีนบ่เดียว
นอนเออ
คือไอ้ตา
มาเหาะเลยพี่น้องเอ้ย ตาก็หันใจหมอนแล้วว่าซั่น บ่ได้กินข้าวเพลนเลย
ดังบักจ้า
เขาบอกดังนี้แต่แค่ น้ำ
ไปแล้วมีแต่ลูกหมู่พี่น้องเอ้ย ไผก็นอนเที่ยงขางไผก็ลูกนอนเที่ยงขาง บาดว่าเพิ่นบาดว่าลูกอยู่บ้านห่วยเพิ่นกินฮอดลูกเพิ่น
อยากกินนมตั้งแต่ช่องโมง
เอ้า
คืนนี้ไข่แน่เมื่อคืนนี้นะ
อย่าก้อยมันสิหยามนะ
เฮ้ย บ่
มาแต่บ้านตั้งใจคือมันนี่เลย
อืม แล้วก็ เพลียแหงเมาโหลดพี่น้องเอ้ยแม่ตาน่ะ ขี่ในใกล้ๆนี่ก็เมา
ย้ายมาพังเบิ่งมืออื่น
มาเทือนเลยพี่น้องเอ้ย นี่ก็ แม่ตาก็สิรอขอลาคลิปเลยนะพี่น้องอย่ากินข้าวเลยพี่น้องเอ้ย ลาคลิปนี้พี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่พี่น้องเอ้ยขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่ตาในเด้อพี่น้อง
พี่น้อง
ขอบคุณล่วงหน้าด้วยจ้าบ๊ายบายสวัสดี